เป็นไงล่ะวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้ MadamPam มารายการทอดปลานิลถามว่าเราไม่ได้มาทอดปลานิลค่ะเรามาแกงปลานิล <laughs> บอกกูให้ใส่ชุดเกาหลีมากูก็ใส่ชุดเกาหลีน่ารักแบ๊วๆสิพอมาก็จัดให้นะคะเดี๋ยวแม่ป้อมก็จัดให้ <laughs> น่ารักไหม สวัสดีค่ะ คนนัดบ่ายโมงกูมาถึงบ่ายสอง ขออนุญาตนะคะ
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
โกโกวา
เกาหลีไหมคะแม่
มา
ที่สุดบอกแล้วเกาหลีก็คือเกาหลี จะมาทำอะไร MadamPam ไม่ได้วันนี้มาเรามาอยู่ในรายการ
ตอนแรกจะแต่ง
แกงปลานิล
ตอนแรกจะแต่งลูกลูกดิวก็ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
ทำไมคะ
เป็นลูกอะไร
โสเพณีแล้วหนึ่ง แต่งหน้าเสร็จไปยืนอยู่ที่สวนลุมถ้ามีรถจอดแสดงว่าสวยถ้ายังไม่สวยแสดงว่าต้องแต่งหน้าต่อ
ไม่ใช่ แต่ถ้าโสเพณีเราต้องได้ตังค์นะคะแต่ถ้าเราเสียตังค์ไม่นับค่ะ
ว้ายสรุปฉันคืออะไรแม่เห็นหน้าสดหนูแล้วแม่บอกเลยได้ไหมคะว่าตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ
ไม่โป๊ะนอนอยู่เอาผ้าห่มสามชั้นยังไม่โป๊ะเลย
น่ะ เราบอกให้เลยว่าผ้าห่มเราเป็นผ้าดิบนะคะ
ต้องบังสกุลเป็นบัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอโทษที่มาช้านะคะแม่
อัน ไม่เป็นไรครับเพิ่งจะตะกายขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะเวลากระเทยนะคะ เปล่าเปิดกระเป๋าให้แม่ดูว่าเราพกอะไรมาบ้างลูกสาวไม่ช่วยเฮี้ยอะไรบ้างเหรอลูก
พาอะไรมาบ้าง
ไม่ช่วยเฮี้ยอะไรเลยเหรอคะลูก มีชุดนี้ก็ได้
อยากใส่ชุดไหนดีกว่า
หนูไม่รู้ยังไงนะแต่หนูซื้อมาเยอะมาก
ไม่หมดเลยเหรอคะ
อ่ะอันนี้ลูกคุณหนูลูกคุณหนู
โอ้อันนี้ก็ดีเลิศ
อุ้ยเลอะอะไรอ่ะ
อ๋อแมวอ้วกใส่ค่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้ใส่นะคะแต่แมวอ้วกใส่แต่ว่าเอาไปซักแล้วแต่ซักไม่ออก
ทำไมแมวอ้วก
ตอนนี้นะคะเราก็มาแต่งหน้าเจอแม่ป้อมแล้วนะคะแม่ป้อมค่ะขอซูมหน้าแม่ป้อมนิดนึงค่ะวันนี้แม่ป้อมตัวจริงนะ
เจอแล้ว อืมโหตอนนี้ก็หน้าเฮี้ยเหมือนกันค่ะทั้งวันร้อน
แม่คะอย่าสิคะ
ร้อนร้อน หน้าเอือดเหมือนกันค่ะ
หน้าเอือดเหมือนกันนะคะสังหยามาแล้วหนึ่งนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแม่ป้อมมาไม่ธรรมดานะคะเอาน้องเอ็ดมอนด์มาฆ่ากูด้วย
ทำไมคะ
มิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สนะคะปีเท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวเอ็ดมอน
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดค่ะ
เดี๋ยวเอ็ดมอนทาหน้าดำเข้าไป
เออฐานะดำค่ะอ่ะสวัสดีค่ะดิฉันขวัญลดานะคะมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส
ปีนี้ไงปีนี้
ปีนี้นะคะของปีนี้แล้วนะคะเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะชวนแม่หญิงลีไปเชียร์เขาด้วยกันค่ะ
เอาเลิก เกี่ยวอะไรด้วยวะ
ไม่เกี่ยว
พูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆค่ะแม่คะแม่ว่าหน้าหนูสวยไหมคะ
ๆมาค่ะ
ที่สุดแล้วคนสวยก็ต้องมีผัวเนาะ
ถูกต้องค่ะ
น่ะดูสิ
บางคนสวยไม่มีผัวนะ
น่ะเป็นไงล่ะนี่ขนาดหน้าสดนี่แม่ยังขนลุกเลย
หน้าสดนางเลิศอยู่นะ
คะ
จริงๆแล้วติดตาม MadamPam มานานมากแล้วก็เห็นกันในโซเชียล Facebook เนอะก็มีการแบบกดเห่าหอนกันนิดหน่อยบ้างตามวัน่ที่เราว่างอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเธอชอบโดนแกงเนอะแต่งอะไรก็เหมือนเดิม
ใช่ ค่ะ ใช แก ทำให้คนจดจำได้อะนะคะแล้วที่
แต่แต่งเหมือนเดิม
ที่ยีหัวใหญ่ๆเนี่ยคือให้ดูฉลาดนะแม่เรื่องของเรื่องอะ
สมองใหญ่เนาะที่ไม่ใช่
สมองใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ขี้เลื่อย
สมองบวม
สมองบวมหนึ่งนะคะพี่ป้อมเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากคือเราแบบว่ารู้จักพี่ป้อมมานานเราจริงๆเราไม่กล้าทักกลัวแบบว่าเออสวยแล้วก็หยิ่งอะไรอย่างนี้แต่ก็ทัก
นานเนาะ ไม่ตอนนั้นรู้จักกันยังเป็นลูกเจี๊ยบลูกออสอยู่เลยยัง
เออยังเป็นลูกเจี๊ยบลูกออสแต่จำได้เลยคือพี่ฟูกบอกว่าพี่ป้อมผมบ๊อบ บ๊อบจินตลา เราก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> พบกับรายการแกงปลานิลแล้วนะคะ
แกปลาดินแล้วนะ จะไปจะเป็นลาบปลาช่อนค่ะ
ลาบปลาช่อนค่ะ
ถ้าลงบำรุงปุ๊บโอ้โหมันมาเลยเนาะ
อะไรมากครับแม่
ผิวมา
ผิวมาค่ะนี่อันนี้อันนี้มือหนึ่งแต่งนะคะนั้นช่างมือสองเพราะเบ้าสวยแล้ว อันนี้เนี่ยเลือดฝาดข้างหน้าแล้วนะคะ
ไม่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 ปรับไปเนี่ยผิวมันจะเป็นสีชมพูอาจจะให้เธอดูก่อน
ค่ะ อ๋อ อุ้ยไม่ต้องดูค่ะคุณแม่
ดูได้ไม่จะได้เข้าใจไง
ไม่ เดี๋ยวหนูก๊อปงานก่อนโอ้สวย
มันก็จะกลายเป็นแบบว่าผิว healthy ก็คือเป็นการเราเราเราปรับเขาเรียกปรับ
โอ้เป็นผิว healthy
undertone ก่อนอันนี้สำหรับผิวสองสีใช้ได้ทุกกรณี
อ่า อ่า
แต่อย่างเงี้ยอาจจะลงรองพื้นบางกว่าปกติที่ MadamPam ลงนิดนึงอย่างนี้เนาะ
ค่ะเพราะเดี๋ยวกลัวอ่อนนะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะรุ่นนี้นะคะแต่
อันนี้แม่ป้อมนะคะใช้เป็นเมคอัพผสมกับบำรุงนะคะเพื่อที่ว่าดูเป็นผิวนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง คือเอาจริงๆ texture ของรองพื้นนะมันทำให้เราดูเด็กได้อย่างวันนี้จะแต่งให้ MadamPam แบบแอปเป็นเด็กขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเด็กหรือเป็นลูกกรอกคะแม่
เด็กค่ะ
โอเคค่ะ ที่
ถ้าจะเป็นลูกกอก
เราไม่เคยเป็นเลย
เดี๋ยวฉันสั่งขวดมาก่อน จะได้ใส่โหล
จะได้ใส่โหลดองไว้เลยนะคะเป็นลูกกอกดอง
อย่าง อย่างเมียผมต้องเล่นเป็นแท้งครับเป็นขวดไม่ไหว
แกงเมียตัวเองก็ได้คันเลิศ
แก แกงเก่งค่ะผัวหนูเนี่ยแกงเก่งสุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีใหม่กันนะคะท่านผู้ชมใครที่ชอบบางเบาเนี่ยดูคลิปนี้เลยนะคะโดยใช้มอยเจอไรเซอร์ผสมกับรองพื้นของรันค่ะ
เก่งใช่ไหมคะ เออ ปริมาณนิดหน่อยเพราะว่าถ้ารองพื้นที่ดีอ่ะเวลาเราผสมไอ้พวก
ค่ะ
moisture แล้วเราเกลี่ยเกลี่ยเนี่ยมันก็จะเนื้อมันจะละเอียดแล้วมันจะเข้าไปกับผิว
ค่ะ มันจะเนียน อืม
หลัวเหลือเวลาเย็นเราก็อยากเห็นเราหน้าสดแบบสวยๆบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้คุณแม่เราไม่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 เขาชอบ ค่ะ
อุ้ยตายนี่แหละเหมาะเลยค่ะมันเด้ง
อ๋อเหรอคะ
พอพอพอ
หนูไปงานอยู่งานหนึ่งวันนั้นหนูแต่งเป็นบียองเซ่เลยซึ่งแบรนด์ของเขาเนี่ยสีสันเลิศมากมีช่างแต่งหน้าท่านหนึ่งโชว์
เป็นไง
skincare แล้วหนูนั่งอยู่หน้าสุด
เออ
เนี่ยไม่ต้องลงเยอะก็ได้เนี่ยดูเป็นผิวดูเป็นธรรมชาติสีตาก็แบบว่าลิปสติกป้ายๆนิดๆบอกอีดอกมันโดนด่า
ลง พูดเหมือน กูนี่ว่ะ
บอกผัวรีบกลับบ้าน
แบรนด์อะไรเอ่ย
ค่ะเก็บช็อปกันไปหมดแล้ว
อ๋อเลงเจเลงเรียกเขาโอ
เจ๊เลงเนี่ยพร้อมแล้วนะคะนั่นแหละค่ะหน้าชายังไงก็ไม่รู้ ในคลิปน้องแตงโมเนี่ยคุณวิทย์ตัดออกไปเยอะมากเพราะว่า
จริงป่ะเออไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เอาจริงๆอ่ะเราพูดไปนะเราพูดไปเยอะมากนะว่า
เราอินเนาะ
อินค่ะเรื่องดินสอเขียนคิ้ว เราอินเรื่องดินสอเขียนคิ้วตรงที่บอกว่าเออให้ก็ให้มันน้อยนะเจ้าของแบรนด์เนี่ยสีเข้มหนึ่งสีอ่อนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอย่างเงี้ยเอออีดอกขี้เหนียวเนาะ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ไหนคนไหนเจ้าของแบรนด์ชี้ให้ดูหน่อย
ไม่กล้าชี้อีดอกเดี๋ยวฟ้อง เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จไม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็รองพื้นก็หมดดินสอเขียนคิ้วก็หมดแต่อยากจะให้รีวิวอีดอกทอง วันนั้นเราแต่งเป็นลูกเสือเนตรนารีอะไรอย่างนี้เราก็เก๋
มีมา
มีเราแต่งบ่อยรีวิวให้เลยเป็นเรื่องเป็นราวถึงเขาไม่ได้จ้าง
ของของเขาดีจริงต้องแบบ
ของเขาดีจริงรีวิวให้ฟรีเลย
เป็นแป้งฝุ่นที่คุมมันที่ดีที่สุดในโลกตัวนี้
ใช่ค่ะอันนี้เราลงแป้งฝุ่นก่อนนะคะเราจะเน้นความเป็นผิวอันนี้เป็น translucent นะคะ
คลิปนี้ก็จะได้แบบเห็น MadamPam
MadamPam หน้าอ่อนนะคะ
แต่งหน้าแบบบางๆ
บางๆเบาๆนะคะไม่ได้เป็นลุคแม่เราต่อไป
เตรียมขนตาคู่บางๆมาให้ด้วยนะกากีขนตาอยู่ไหนลูกถุงเซโฟล่า
บางๆอ่ะขอแบบอย่างนี้
คู่บางๆที่เตรียมมาให้ MadamPam อ่ะคู่เล็กๆบางๆธรรมชาติ
จะถ่ายไปไหนแล้วคะ อุ้ยคุณแม่ชอบมากใส่ feel นี้เลยต้องเบอร์นี
เล็กก้ว่าเส้นผมจริงอันนี
ใช่ยิ่งกว่าขน้ทำมอยลูกมิงนะคะอันนี้เนี่ยใหญ่กว่าลูกมิงอีกค่ะโอ้โหเอ้ยชอบจริงนะนี่ชอบจริงๆนะนี่
คู่เล็กมาก
แม่ซื้อมาเผื่อหนู
ไม่ใช่จะเอามาติดให้ค่ะ
เอามาติดให้นะคะแม่บอกว่าเอาไปติดเล่นที่บ้านนะคะอีกได้อีกนะคะแม่คะแล้วแต่งหน้าเสร็จต้องถอดขนตาคืนไหมคะ
ไม่ต้อง
บางสตูดิโอเขาขอขนตาคืนอะไรอย่างนี้เขาบอกขนตาแพง
ถอดใช่ไหม
แม่ป้อมเนี่ยทำดั้งให้เราแล้วนะคะแม่บอกว่าถ่ายไปเลยค่ะประเทศไทยไม่มีขายนะคะอันนี้
ไม่มีค่ะ
ต้องไปสั่งมาจากจีน
เคยมี ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตูน้ำชิลิเซ่
นะคะ เออตูทีลิเซ่นะคะของแม่ป้อมเนี่ยเขาเน้นจะแบบว่าใส่ไฮไลท์สว่างนะคะแกนจมูกเนี่ยเขาไม่เน้นหรือว่ายังไม่ถึงคิ้วก็ไม่รู้นะคะ
ยังค่ะ
ยังไม่ถึงคิ้วนะคะ
ไฮไลท์ต้องขึ้นไปถึงนู่นเลยค่ะหน้าผาก
นะเป็นไงล่ะขนาดแม่ป้อมยังแรงเงากูถึงหน้าผากเลยถามกูเองล่ะรอดปะล่ะ ทุกคนดูนะคะใช้เหมือนกับว่าเป็น แม่ใช้อะไรอะคุณแม่ ใช้ makeup base หรือว่าหรือใช้ลิปสติก
ไม่ใช่ โอ้โหถ้า makeup base ทา makeup base แล้วสีนี้สีอายแชโดว์จะขนาดไหนวะ
นี่หนูไม่เห็นไงหนูหลับตา
ไม่ใช่ makeup base สีนี้ถ้าอายแชโดว์จะสีอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ ของแม่ป้อมเนี่ยจะใช้หลายๆชิ้นหน่อยจะได้ดูมือโปรนะคะส่วน MadamPam เนี่ยหกชิ้นพอพอแล้วเพราะขี้เกียจขนขนาด
ชิ้นเดียว
<laughs> ช่างแต่งหน้ามืออาชีพเนี่ยเขาจะพกกันหลายๆชิ้นนะคะ
ไม่เพราะว่าจริงแต่งหน้าโอ้โหนึกว่าเป็นไบโพล่าบางวันแต่งอ่อนบางวันแต่งเข้มบางวันเจ้าสาวบางวันเกาหลีบางวันนางงาม
อืม
งงไปหมดแต่โชคดีที่คนแต่งได้หลายแบบ
ค่ะตอนนี้เนี่ยทาแค่ตาเนี่ยกูสัมผัสได้มีพลังจิตมันเจนยานทิพย์ว่ากูสวย แล้วดูอุปกรณ์แม่แผงใหญ่มาก
มีจริงๆมีกระเป๋าเพิ่งเอาขึ้นบ้านไปเมื่อเช้า
มี เอาแม่ไม่เห็นความสำคัญของหนูว่าหนูต้องใช้เหรอคะ
เอาเอาไหมล่ะเดี๋ยวจะทุกชิ้นนะแต่งบนหน้าหมด
เอาขึ้นบ้าน เอาไอ้ทุกที่เอาไอ้ครบนะคะ
เย็นนี้เสร็จ
เดี๋ยวไม่คุ้มไงเราก็เลยแบบเออกลัวแม่ไม่คุ้ม
อ๋อมีลูกค้า
เออ ค่ะ
สั่งเติมอยู่นั่นแหละเฮ้ยดอกสวยแล้วจะเติมทำไมวะมันบอกว่าก็จ้างพี่มาแล้วอะอยากให้พี่เต็ม
ต้องให้คุ้ม
โอเคเดี๋ยวกูไปตัดหญ้าหน้าออฟฟิศให้ดอกจะได้คุ้ม
จะได้คุ้มนะคะ
คือ ดอกแกที่จะดูสวยไม่สวยเสือกบอกว่าจะได้คุ้ม
เออ จะได้คุ้มนะคะสรุปคือไม่กลัวเข้มนะคะอยากได้ลูกค้าอย่างนั้นเหมือนกัน
ช่างโอ้โหเข้มปืดอยู่แล้วยังจะเข้มไปไหนอีก
เหรอคะถ้าเทียบกับหน้าหนูอะคะ
โอ้โหอันนี้คือเหมือนเพิ่งเริ่มอีน่าอุตส่าห์เติมให้เข้มแล้วสรุปแล้วบอกทำไม่สวยอีกเหรอทำไมเหรอมันบอกจะได้คุ้มพี่ไหนๆพี่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อีดอกเก็บไปสามวันสองคืน
จะให้เราแต่งเยอะๆแต่งแน่นๆจนคุ้มอ่ะโอ้โหอีดอกว่า
อืม น่าสงสารปะล่ะ
สงสารตัวเองอะสิจะ
แม่ไม่ไลฟ์สดร้องไห้เหมือนหนูล่ะ
จะด่าก็ไปทัวร์ลง จะด่าก็ไม่ได้อีก
นั่นน่ะสิคะ
ทุกวันนี้เลยกลายเป็นบ้าไปเลย
โอ้ยอยากคุณแม่รับโซลอฟจากหนูสักเม็ดไหมคะ
โอ้ไม่ไหวมันคืออะไรคะ
มันคือยาโรคซึมเศร้าค่ะ
โอ้โหเลิศ นึกว่านึกว่าทำโรงงานขนมจีน
ยิ่งกว่าโรงงานขนมจีนเมื่อก่อนหนูทำเหล็กดัดมุ้งลวด
หยิบหยิบอีดอกหยิบหยิบขนมจีนขึ้นมาจับจับต้องแช่น้ำตลอดเวลา
จริงคุณแม่เปื่อยอย่างนี้เลยหนูแพ้สเปรย์หนักมาก
โอ้ตายแล้ว แพ้แล้วมันขึ้นมาเป็นวุบวับอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้เกล็ดปลานิล
โอ้ตายเลิศ
มารายการทอดปลานิลก็ต้องมีเกล็ดปลานิล
โอ้ตายนึกว่าทำงานโรงงานขนมจีนโอ้โห
ใช่ไหมคุณแม่ดูหนังหน้าแล้วดูหนังมือสิ
หนังหน้าดีกว่า
หนังหน้าดีกว่าเยอะอย่าไปดูหนังตีน ถ่ายไม่ต้องติดตีน
ไหนดูหนังตีนโอ้โห
ไม่ไหวเหมือนกันค่ะคุณแม่หนูใช้ชีวิตแบบตรากตรำมาก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะกระเทยเราก็ต้องเหนื่อยแหละค่ะ
ใช่ไหมคะ
อาจจะแซมขนตาล่างก็สามคู่นะแต่งเบา
ดีค่ะหนูชอบค่ะใส
ๆกระเทยสามคู่นี่ก็คือธรรมชาติ
ๆธรรมชาติค่ะ
เพราะว่าเคยแต่งลูกสาวกระเทยอยู่คนหนึ่งหนูอยากแต่งแบบธรรมชาติค่ะหยิบขนตาล่างมาสองคู่ติดสองคู่โอเคโอเคธรรมชาติ
ไม่ แม่รู้ไหมหนูเอาอันนี้ติดเป็นขนตาล่างนะ <laughs> สมัยประกวดอะประกวดนางงามเดินสายนะคุณแม่อันนี้ตาล่าง
ที่ต้องติดเพราะว่าอย่างบางคนนะเราก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงความเป็นตัวของเขาเพราะว่านี่จะเป็นคนถ้าแต่งอะไรก็แล้วแต่เอกลักษณ์ประจำตัวเขายังต้องคงอยู่
ค่ะ อ๋อ อ่าเดี๋ยวต้องคงอยู่
ความฉ่ำความเยอะเรื่องจะให้ดูเด็กดูแบ๊วเดี๋ยวเราว่ากันอีกเรื่องนึงเพราะทุกอย่างมันทำได้มันอยู่ที่
อ่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
mood and tone ในการแต่งหน้าค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยากเด็กอยากแบ๊วแล้วมาแต่งอ่อนอย่างเดียวก็ไม่จำเป็นนะคะทั้งนั้นก็ไม่ต้องแต่งเลย
นะคะเราดูพี่ป้อมในรายการตีสิบนะคะแต่งหน้านัทมีเลียมึงเทียบเงาหน้านัทมีเลียกับหน้ากูด้วย
เออ อ้าว คนใต้เหมือนกันค่ะ
คนใต้เหมือนกันเกิดวันที่หกกุมภาเหมือนกันด้วยนะแม่ว่าไม่ได้นะ
จริงวะ นางก็เป็นคนอย่างนี้แหละคนใต้เขาเป็นคนจริงจังจริงใจ
ใช่ค่ะเหมือนพระมหาเทวีเจ้าใช่ไหมคะ
เขาเลิศ อันนั้นไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
อ๋ออ๋อค่ะ
ไม่รู้เรื่องหรือหรือหรืออะไรก็ไม่รู้ก็เลยแยกไม่ออกว่า
เวทีแกรนคือเวทีอะไรนางตอบว่าอะไรรู้ไหมคะก็สาวประเภทสองที่พา แล้วไงนั่นแหละคือมิสแกรนด์
หลังจบคลิปนี้ฉันต้องปรึกษาทนายไหมจ๊ะ
ไม่ต้องขัดตัดออก
ไม่ต้องค่ะตัดออกค่ะ
คือ
ตัดหัวแม่ตีนMadamPamออกนะคะ
เราไม่ซีเรียสเราเราทำ YouTube แบบแก้เซ็ง
สนุกสนาน
ไม่เน้นยอดไลค์ไม่เน้นยอดดูเน้นแต่มาเจอกันแล้วด่าชาวบ้านมันๆพอ
ใช่ ถูกค่ะค่ะ
ลองแต่งแค่นี้แล้วเขียนอายไลเนอร์ยาวๆเพื่อที่จะสร้างรูป shape ตาให้มันดูยาวแล้วเสร็จแล้วค่อยไปเข้มเอาตรงขนตาปังๆ
อ่า เดี๋ยวเราคอยดูนะว่าจะเป็นอย่างไร
จริงๆ
สวยนะคะชมพี่ป้อมไม่สวยด่าเจ้าของรันนะคะ
ไม่ใช่หรอกไม่สวยด่าเบ้าหน้าอะไรมาให้ฉันแต่ง
อ๋อ ไม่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 ผิดหนูไม่ผิดค่ะหนูไม่ผิด
เอาหน้าอะไรมาให้ฉันแต่งยาก
หน้าอะไรมาให้แต่งอะไร
ปกติแต่งแต่นางแบบ
เออแต่งแต่นางแบบอันนี้แบบไหนก็ไม่รู้อีดอกใส่ชุดโกโกวามาให้แต่งบอกกูเอาแบลกูก็แบลให้ดูแล้วนี่ไง
จริงๆไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เราพูดเล่นไปอย่างนั้นแหละแต่คุณสมบัติของช่างแต่งหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจ้างมาแก้ปัญหาไม่ได้จ้างมาเพิ่มปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าไปเพิ่มปัญหาให้เขา
สรุปหนูเป็นตัวปัญหาใช่ไหม
ไม่ใช่ ต้องแต่งให้เขาแบบดูดีนั่นแหละ
อ่าโอเคค่ะ
แต่งMadamPamวันนี้กูจะเอาชื่อเสียงมาทิ้งหรือเปล่าวะอะไร เสียวอยู่นะ
แต่งไม่สวยปุ๊บอีแพมด่า
เหมือนวันนั้นแต่งแม่เจ้าสาวไปเลยร้องไห้ไลฟ์สด
ร้องไห้ ช้ำใจจอมใจหนักมากพี่ป้อมหา
ขา
ได้รับคำถามจากทางบ้านว่าอยากเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ซื้อเครื่องสำอางก่อนค่ะ
สสรุปกูตอบผิดมาตลอดเลยกูบอกว่าต้องแต่งตัวเองให้ได้แล้วก็แต่งตัวเองให้สวยก่อนนะคะถึงจะเป็นช่างแต่งหน้าแม่บอกเลยค่ะมึงซื้อเครื่องสำอางก่อนนะคะ
อ้าว อ้าวถ้ามันไม่มีเครื่องสำอางแต่งยังไงอะ
เออถูกปะล่ะที่ถูกอยู่ทางนี้ผิดอยู่ที่กูนะคะ
แต่ต้อง ก็ต้องซื้อเครื่องสำอางก่อนแล้วจะบอกว่าเมืองไทยเป็นประเทศเดียวที่ใครอยากเป็นช่างแต่งหน้าก็ซื้อเครื่องสำอางแล้วก็แต่งได้เลยจ้า
นะคะ เอออันนี้คือเรื่องจริงนะเคยไปไปต่างประเทศเขาต้องมีสูจิบัตรไปยื่นด้วยนะต้องมีบัตรมามามายืนยัน
ไม่ไม่ต้องเรียน ต้องฝึกงานก่อนด้วยนี้
โอ้ต้องมีการฝึกงานต้องมีบัตรว่าเนี่ยฉันเนี่ย
สามารถทำงานได้นู่นนี่
โอ้ถ้าสามารถทำงานได้โอ้ตายแล้วกูงงไปหมดแคนาดงแคนาดาไปปุ๊บโอ้
ไม่ได้นะไปอยู่นู่นจะอยู่ดีจะไป
ใช่ค่ะ
หยิบพู่กันมานั่งแต่งหน้าเป็นอาชีพโดนตำรวจจับก่อนเลยจ้า
ใช่ค่ะแต่หนูงงว่างงอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมคะ
ไม่ได้เลย อะไรคะ
อีช่างกล้องเนี่ยจะเป็นอัมพฤกษ์หรือยังอะคุณแม่
ไหนคะ
เนี่ยถือตั้งแต่ตอนเริ่มแต่งยังไม่หยุดเลยสองชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
นางลดความอ้วนนางถือได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ท่านผู้ชมดูนะคะ
นางรถอยู่ค่ะ
หมายถึงให้ดูทางนู้น
อ๋อครับครับ
เอาละค่ะเรามาดูดินสอเขียนคิ้วในตำนานตำนานจริงๆอีดอกดู เหมือนชุดสังคโลกูบอกว่าของกูหมดแล้วดูพรีเซนเตอร์แบรนด์ยังใช้อย่างนี้ เจ้าของแบรนด์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ฉันใช้งานจริงคือ
อ๋อใช้งานจริงนะคะอันนี้เนี่ย
ผ่านศึกกำศึกมาเยอะ
ผ่านศึกสงครามซึ่งทุกคนคะต้องเข้าใจนิดนึงว่าเอ้ยแม่ชมอย่างเงี้ยเขาจะเอามาสวยๆแต่ป้อมวินิจเป็นยังไงคะอย่างนี้ค่ะ
ใช่ อาจจะช่วย นี่คือเบื้องหลังค่ะไม่เราใช้งานจริงเราใช้งานจริงเราใช้งานจริง
นี่คือเบื้องหลังเออเราใช้งานจริงนะคะอันนั้นคือเฟกนะคะ จะโดนไหมเนี่ยจะโดนไหมทัวร์ลงอีกไม่ไม่ไม่เราจะบอกว่าอันนี้คือใช้งานจริงต้องอยู่ในสภาพนี้นะคะคือเขาใช้จริงๆนะคะ
ทัวร์ลง จริง ถูกต้อง อุปกรณ์ช่างจะเป็นแบบนี้
เอออุปกรณ์ช่างจะเป็นอย่างนี้เห็นสะอาดสะอาดเนี่ย มันไม่มีงานทำ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีเวลาว่างมาก
มีเวลาว่าเช็ดเช็ดเช็ดทั้งวันเช็ดทั้งวันคนรักสะอาด
เช็ดทั้งวัน เช็ดทั้งวัน อันนี้แหละคะเสร็จแล้วก็ม้วนตัวพลิบกลับนอนแก้วนอนตื่นมาก็พุ่งออกมา
อ่ากลับบ้านรีบนอนค่ะ ถูกค่ะ
อาบน้ำบ้างไม่อาบบ้าง
ใช่ไหมคะล้างแต่กีก็พอค่ะแม่
อ่าเสร็จแล้วเวลาเขียนคิ้วนะเทคนิคเลยถ้าสมมติว่าใครยังไม่ชำนาญให้เขียนข้างที่ไม่ถนัดให้สวยก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยกลับมาเขียนข้างที่เราถนัดบางคนจะมีปัญหาว่าทำไมเขียนคิ้วไม่เท่ากันอะไรเงี้ยโอ้ก็มึงเขียนข้างที่ถนัดซะโอ้โหสวยสุดโต่งเลยพอมาอีกข้างทำยังไงวะเก้ๆกังๆทำยังไงก็ไม่เข้าอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ เออ แล้วถ้าอย่างนั้นใช้กระดาษก๊อปปี้ได้เลยไหม
ได้ถ้ามีความสามารถจริงๆจริงๆอะไรก็ได้อ่ะมันไม่มีกฎแน่นอนตายตัวจะเอากระดาษก๊อปปี้จะเอาน้ำลายแต้มจะเอาแบบถลกหนังมาแปะอะไรก็ทำได้หมดเราก็จะเขียนคิ้วให้มันแบบไม่โก่งเท่าเดิมเนาะ
ค่ะ เออจริงๆนะ เออ
อืมเธอต้องภูมิใจนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ที่เขียนคิ้วด้านเนี้ยด้านเดียวกับที่ใช้กับแม่หญิงลีเนี่ย
เออกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
โอ้ไม่ใช่
เก่าขนาดนี้เนี่ยกูว่าตั้งแต่ตอนแม่หญิงลีมาเปิดสถานีรถไฟแล้ว
ไม่ตั้งแต่ตอนแม่หญิงลีนี่เปลี่ยนไปห้าแท่งแล้วค่ะ
ฮะ เหรอคะ
ถ้าแท่งเดียวแต่งตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้คือเดี๋ยวไม่ใช่แล้วแสดงว่าไม่มีงานเลย
ไม่ ไม่อันนั้นไม่เท่าไหร่อันนี้ตั้งแต่ไปเมืองคาน
แล้วดูปลาย
เจ้าของแบรนด์บอกว่าให้อยู่แค่นี้นะคะให้แท่งเดียว
ขอบคุณอย่างเรื่องเค้ก
ขอบคุณทางทีมงานด้วยนะคะที่ส่งเค้กแล้วก็ส่งของมาให้รีวิวตลอดเลยค่ะแต่ไม่จ้าง นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เค้กอะไรวะเค้กวันเกิด
ค่ะเค้กวันเกิดน้องขวัญเขาน่ารักทีมงานเขาน่ารัก
นี่ไงใช้
อวยเป็นพิธีไง
อืมสวย
สวยปะล่ะช่างคนเดียวกับชมพู่อารยาเลยนะ
อุ้ยไทยลิปสติกแดงเปื้อน
<laughs> ตายแล้วแกกู <laughs> มือสั่นพูดถึงแม่แม่ก็เข้าสิงเลยนะคะดูสิคะเนี่ยมันปังจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะพี่มดดำจะเชิญไปสัมภาษณ์อีกว่าพี่ป้อมเนี่ยแต่งหน้า MadamPam เนี่ยใช้เวลานานไหม <laughs> อุ้ยใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมถามกูเมื่อกี้จะเอาน้ำอะไรถามตั้งแต่ตอนกูมาถึงอะสามชั่วโมงอะยังมาไม่ถึงเลย ชาเขียวตอนนี้ดอกหน้ากูเขียวและร้อน ซึ่งทีมงานของรันเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจมากค่ะโดน cancel ไปสาขาหนึ่งก็ไปตามอีกสาขาหนึ่งด่าพนักงานก็แล้วนะคะเดี๋ยวรอรับหมายศาลพร้อมกันนะ <laughs>
ก็ยังไม่มา
ก็ยังไม่มาพูดกันจนคอแห้งคอเหนียวนะคะน่ะแม่บอกน้ำลายเหนียวมาแล้วนี่อีแพมเนี่ยอืม
แต่งแต่งนะหัวจะฟาดหงายหลัง
โอ้จะหงายหลังแล้วนะคะ
หลับตานะคะเราจะติดขนตาคู่บางๆที่ดูเป็นธรรมชาติมาก
ชาตินี้หรือชาติหน้าคะ
คงต้องชาติหน้าแล้วล่ะอันนี้นะคะ ดูเป็นคู่ธรรมชาติปะตอนอยู่ในกล่องอุ้ยขนตา
ธรรมชาติไหม อุ้ยโอ้หนา
หนามากแต่พอดีปุ๊บโอ้ธรรมชาติ
ธรรมชาติอะไรที่อยู่กับ MadamPam คือธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติช่วยดูด้วย ไปแบบ
แม่แกงมาก
แต่ว่าออกมา feeling โดยรวมโดยเครื่องหน้าเราโดยอะไรปุ๊บมันพอดีเป๊ะ
อืมคือแม่บอกว่าติดแล้วมึงสวย
ก็จบนะคะเดี๋ยวเอา
จบนะคะ แม่คะตั้งแต่แต่งแต่งหน้ามาเนี่ยแขกรับเชิญคนไหนแม่ประทับใจที่สุดคะ
ก็ประทับใจทุกคนนั่นแหละเพราะจริงแล้วแต่ละคนมามันก็จะมีเรื่องราวที่แบบไม่เหมือนกันไงคนนี้เขารีวิวแป้งให้เราโดยที่อย่างบางทีอ่ะ beauty blogger รีวิวของเนี้ยส่วนมากก็จะเป็นแบบบริษัทจ้างไปรีวิวหรือว่าจ้างมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าส่วนมากเราจะเจอคนที่แบบอุ้ยเขารีวิวให้เราโดยที่แบบเราไม่ได้จ้างเลยแต่เดี๋ยวหลังต่อไปนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจ้างแล้วนะคะไม่ต้องห่วง
ค่ะ อ่า อื ม ทุกคนเป็นพยานนะคะ
ก็คือ เราเราก็จะแบบดีเราก็จะแบบดีใจว่าเฮ้ยเราทำของมาจนแบบเราไม่ต้องจ้างเขารีวิวอย่างเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึก happy กับคนที่เขาแบบทำให้เราแบบนี้เราก็จะเชิญมาแล้วแต่ละคนที่มาก็รู้สึกแบบ
ค่ะ เออ ค่ะ
happy ว่าอุ้ยได้มาแต่งหน้ากับเราด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบเฮ้ยเราก็ต้องจริงจังนิดนึงไม่ใช่ว่าโอ้ป้อมวินิจเป็นช่างแต่งหน้ามีชื่อเสียงมาสิบห้านาทีเสร็จไม่ใช่เราก็ต้องอยากทำให้เขาแบบตั้งใจเขาสวยจริงๆอะไรเงี้ยก็ประทับใจเกือบหมดทุกคนเพราะแต่ละคนมีเรื่องราวไม่เหมือนกัน
ค่ะ อื ม ทุกคนฟังไว้นะคะว่าที่ช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรตั้งใจแต่งไม่ได้คุยกับกูเลย
ไม่ใช่ จริงๆจะบอกว่าโหหน้าที่แต่งยากมาก
ค่ะ
กูจะเอาชื่อเสียงมาทิ้งหรือเปล่าไม่ใช่ปากก็เดี๋ยวทาลิปบาล์มเบาๆแบบชอบแบบสีปากธรรมชาติสวยอยู่แล้ว
นะคะ เหรอคะหนูบัวบ่อยนะคะคล้ำใช่
ถ้าบัวละสีขนาดนี้ขอดูเหงือกข้างหลังหน่อยได้ไหมครับ
เธอ
ไอ้ใช่ท่านเหงือกได้
ดูพี่ป้อม shading นะแม่เขาจะเฉดแบบว่าเออไล่มาอย่างนี้งี้งี้นะของกูฟาดเป็นเส้น <laughs> แม่ก็จะแบบว่าเน้นฟุ้งนะคะเราคือแบบแต่งไปก่อนเนี่ยรออ่อนเอง
อืม
ถูกต้อง
อืมนะคะ
เสร็จแล้วสีปากต้องเบา
เธอดูมือซ้ายพี่ป้อมสิ เนี่ยพี่ป้อมแต่งหน้าไม่ระวังนะครับติดพิษจากเมียผมเลยเนี่ย
อะไรวะ
ดู
แต่งแต่งหน้าแล้วโดนเส้นเมา
ติดพิษจากเมียผมแล้ว
สีอ่อนๆ
อ่อนค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่ป้อมก็แต่งหน้าให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งแปรงที่แม่ป้อมใช้ในวันนี้แม่ป้อมจะเอาทิ้งทั้งหมดเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรคะ
ติดเชื้อตอแหล MadamPam
เป็นเป็นอุปกรณ์ติดเชื้อหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นของติดเชื้อหมดเลยนะคะเป็นขยะสารพิษ <laughs> แม่ก็จะเปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยนะคะ
เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดเลยนะคะ
พัดลม
ตกใจคิดว่าแม่แบบว่าพ่นแอลกอฮอล์
ตอนแรกสั่งมันปั่นมาให้ด้วย
ขอบคุณนะคะปั่นกูก็เอาแล้วล่ะค่ะตอนนี้ ไม่ไหวแล้วค่ะคอเหนียวไปหมดแล้ว ว่าไม่ได้นะคะมิสทิฟฟานี่ค่ะมีมงนะคะมงใหญ่ด้วยนะคะ
ต้องมาส่งไฟให้แม่
มิส อ่ามาส่องไฟให้แม่ค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะไม่ใช่แค่รัฐบาลขับเคลื่อนได้ด้วยการด่าแบรนด์รันเองก็ขับเคลื่อนได้ด้วยการด่านะคะตอนนี้เนี่ยเขาให้แล้วนะคะกูทำคลิปมานะคะเพื่อที่ว่าอะไรคะเพื่อที่ว่าจะได้แลกรองพื้น ทำได้เพื่อรองพื้นนะคะทางแบรนด์รันเนี่ยก็เลยเชิญมาขอบคุณแบรนด์รันมากๆนะคะที่เมตตา MadamPam แล้วก็ขอบคุณพี่ป้อมวินิจ
ขอบคุณเช่นเดียวกัน
มากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาแลกเปลี่ยนทัศนคติสนุกสนานกันมากเลยแล้วที่สำคัญค่ะรู้สึกดีใจมากเลยมิสทิฟฟานี่มาถืออะไรคะมาถือรีเฟกค่ะดิฉันเป็นดาราสาวมิสทิฟฟานี่ถือรีเฟก
ดีเฟ ก
<laughs> รู้สึก happy นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วติดตาม MadamPam ได้ในช่องทอดปลานิลด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ